แตนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ นะคะก็คือเก็บ สะอึกแกะก็คือเก็บผมนะคะ เก็บผมมาเพราะว่า เมื่อสอง React ที่แล้วก็คือแบบ เฮ้ย มันบดบัง โอ้ย บดบังทัศนวิสัยนะคะในการดู เอ็ม วี เนาะวันนี้เราก็มาดู JAY B ก็ เซเว่น ฉันจะสะอึกคือตอนตอนทำเก็บผมมาแกะเฮ้ยคือมันแบบ อยู่ดีก็สะอึกฉันก็เลยแบบ นะ เฮ้ยอย่าอย่าให้ฉันขำดิเออก็คือแบบ โอเค กินน้ำก่อนแล้วมั้งเออก็คือแบบ เฮ้ยมันสะอึกอะเดี๋ยวฉันมาใหม่
A few moments later.
อ่ามากันต่อนะคะหลังจากที่เมื่อกี้ไป แก้นะคะ แก้การสะอึกไปแล้วนะคะแบบก็คือแบบเอาถุงกระดาษมาครอบปากนี่แหละ คือมาครอบอย่างเงี้ยให้หายใจเออมันก็หายนะเออ คือกินน้ำแล้วไม่หายก็เลยต้องใช้วิธีอื่นนะคะอ่าเรามาต่อกันที่ JAY B นะฮะวันนี้ JAY B มาในเพลง Switch It Up นะคะกับค่ายใหม่เลยนะคะของ JAY B เลยนะคะซึ่ง เฮ้ยมันก็มีเรื่องน่าสนใจสำหรับ ก็อต เซเว่น เยอะมากนะเพราะว่าแบบ เฮ้ยมาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นอะไรนะตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันเปิด ไอ จี ดูเดี๋ยว เออเดี๋ยว โอ้ยลืมเปลี่ยนแป้น โอเค อีดอกมาร์กไหลมาร์กจังวะ เอามาร์กตัวนึงไง ดี เอ็น เอ นะ ซึ่ง จำได้ว่าแจ็คสันหวังก็ขึ้นอันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดในขอหาแจ็คสันหวัง อ้าว แจ็คสันเอาออกแล้วอะ คือมันมีอันนึงที่คนแคปไว้อะฉันเห็นนะ ขึ้นว่า ดี เอ็น เอ คือนี่ก็ไม่แน่ใจว่า อันนี้ขอดูอันนี้ก่อนมีไหม ไม่มีว่ะ ยองแซไม่มี ยุกยอมมีไหม ยุกยอมไม่มีเหมือนกัน เดี๋ยวตอนแรกทำไมฉันเห็น แจบอมล่ะพี่แจบอม ไม่มี ไม่มี คือฉันตาฝาดแล้วเฮ้ยแต่ฉันเห็นจริงๆมันมีขึ้นมันมีขึ้นมันมีขึ้นฉันจำได้ว่ามันมีขึ้นคือฉันก็แชร์อยู่หน้าเฟซหรือ รีทวิตไว้แหละฉันจำได้ว่ามีนะอ่ะขึ้นเป็น ดี เอ็น เอ อาร์ เรากลับมาที่พี่ เจ บี นะคะมากับเพลง Switch Up feat กับ Sok Soko S O K O D O M O ชาชา เมลอน นะคะ คืออ่านอ่านไม่ออกละ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไร โทรศัพท์ฉันสั่นทำไม โอเค ถ้างั้นเราไปฟังเพลง Switch Up Switch It Up จาก เจ บี กันได้เลยค่ะ Let's go เสียงเพลง มันดีมาก ฉันชอบเสียงตอนขึ้นตอนแรกมากเลยอะคือแบบ มีความเป็นฮิปฮอป แต่หล่อมากเลย เจ บี หล่อมาก โอ้ยอันนี้เหลืองไป อันนี้ก็นวลๆไม่เอาชอบอันนี้มากกว่า เสียดายอีอันอีอันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ อยากเล่นไม่ใช่หรอก เดี๋ยวต้องซื้อไฟใหม่ละ จะบอกไว้ว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนสถานที่อัดแล้วนะคะ ดีมาก อันนี้คือยกจอ แอล อี ดี มาตั้งเลยเหรอ ตั้งในป่าเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ อันนี้ เอ็ม วี ป่ะเนี่ย ไม่มีเว้ย ไม่ใช่ เอ็ม วี แต่แต่ชอบการยกชอบการที่ยกจอ แอล อี ดี มานี่เลยอะ หล่อมาก เฮ้ย ตาย เพราะฉันชอบเพลงแนวนี้มากเอาดี ดีชอบ ไข่ไข่ไก่ย่างครับควันเยอะมากแบบเยอะเกินอ่ะ เหมือนมีคนขายไก่ย่างอีแก้วปิ้งไก่แหละหนึ่ง หล่อมาก แอบละสายตาไปมองแดนเซอร์ด้วยนะฉันอะ ดีมาก Switch It Up หล่อมาก หล่อแบบหล่อมาก
หลังจากที่เราได้เข้า
หล่อมากเลยอะ
คุณเคยเจอ moment ที่ต้อง
ดีมาก ดีมากแม่ ขอไม่ไหวหนึ่งนะ เฮ้ยฉันยังไม่ได้ติดตามเลยอ่ะติดตามกดกระดิ่งให้เลยจ้ะ ดีมาก เฮ้ยมันดีอ่ะ เหลือของใครนะที่ยังไม่ ยังไม่ฉันยังไม่นักสันดูแล้ว เออเออไปเลยฉัน ไม่แน่ใจว่าฉันดูของใครไปแล้วบ้าง นะ แต่ดีมาก เดี๋ยวก็คงปล่อยผลงานกันมาเรื่อยๆแหละนะ เร็วๆนี้แหละก็ปล่อยมาก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะฉันเชื่ออย่างนั้นเลย ดีมากนะคะต้องไปฟังนะคะกับเพลง Switch It Up นะคะจากแจบอมหรือ เจ บี นั่นเอง เพลงมาแรงด้วยโอ้เอาดีตอนนี้ ตอนนี้ยังฟังกันอยู่เหรอเนี่ย วู้ ไม่นอนกันเหรอเออหมายถึงกูด้วยนะ เรามีภารกิจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวในตอนเช้าเนี่ยเราต้องแบบ เฮ้ย ขอท็อปห้า เอ็ม ยู นะคะ นะเออเพลงดีมากเลยนะสำหรับช่องทางการติดตามของพี่แจบอมนะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องPEACHWINK นะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเราเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย